สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ซ้ำเรือดำน้ำเพื่อไทยหวั่น ทัพเรือโชโง่รอบ2ทุ่ม 4.1 พันล้าน ซื้อโดรนไร้คนขับ ที่พรรคเพื่อไทย นายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสมหาสารคาม และรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แถลงว่างบประมาณรายจ่ายประจำปี 65 กองทัพเรือตั้งงบเพื่อซื้อเรือดำน้ำ 2 ลำ แต่ถูกกรรมาธิการตัดงบไป 22,500 ล้านบาท แต่ยังมีการจัดซื้อ Hermes 900 อากาศยานไร้คนขับอีก 4,100 ล้านบาท ซึ่งระหว่างที่มีการพิจารณางบประมาณปี 65 ตนได้ออกมาคัดค้านในเรื่องนี้ เพราะไม่มีเหตุผลที่กองทัพเรือจะต้องซื้อโดรน ในช่วงแรกกองทัพเรือน่ะ ได้ให้ใบเสนอราคาของ2บริษัท ที่ส่งมาที่กมธ.คือบริษัทแรกก็คือ China National Aero Technology Import and Export Corporation หรือ CATIC จากประเทศจีน ซึ่งเสนอ UAV แบบ Wing Loong 2 จำนวน 3 ลำ มาให้กองทัพเรือ แต่วันนี้น่ะกลับถอย และไม่กล้าซื้อ เพราะเคยซื้อเรือดำน้ำจากจีน 3 ลำ แต่ไม่มีเครื่องยนต์ และกองทัพเรือก็ยังไม่ชี้แจง ที่ให้ครูสอนภาษาจีนมาทำท่าจอดเรือดำน้ำ ทั้งนี้ตนยังได้ข้อมูลลับเกี่ยวกับท่าจอดเรือดำน้ำที่มีความผิดปกติมาด้วย นายยุทธพงศ์กล่าวว่า เมื่อเป็นเช่นนี้กองทัพเรือจึงเปลี่ยนไปซื้อโดรน Hermes 900 จากบริษัทของอิสราเอลแทน ซึ่งมีรายงานข่าวว่า เคยเกิดอุบัติเหตุ ตกเสียหายจากเครื่องยนต์มีปัญหาดังนั้น ตนจึงขอเรียนไปถึง พลเรือเอกสมประสงค์ นินสมัย ผู้บัญชาการทหารเรือให้ไปตรวจสอบการจัดซื้อ เพราะบริษัทที่ขายโดรน Hermes 900 ก็คือกลุ่มเดียวกันที่ขายเรือดำน้ำกองทัพเรือให้ก่อนหน้านี้ ทั้งนี้นั้นกองทัพเรือทั่วโลกก็ไม่เคยนำโดรนรุ่นนี้มาใช้ ตนจึงเกรงว่าจะซ้ำรอยเรือดำน้ำที่ซื้อมาแล้วไม่มีเครื่องยนต์ และสงสัยว่าหากได้รับงบประมาณจำนวนมาก แล้วทำไมกองทัพเรือจึงไม่ซื้อของดีๆไปเลย ความคืบหน้าล่าสุด สว.วันชัยชี้ ราหูทับดวงเมือง พฤษภาคมนี้ เสือพยองเป็นเสือติดจั่น นายกอาจเจอเรื่องคาดไม่ถึง 19 มีนาคม นายวันชัยสอนสิริ สมาชิกวุฒิสภาหรือสว.โพสต์ข้อเขียน เรื่อง ดวงดาวของปีเสือ ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวพยากรณ์สถานการณ์ทางการเมือง ระบุว่า ดวงดาวของปีเสือ ปีนี้ ปีขานเป็นปีเสือ ในช่วงต้นปีเป็นเสือพยอง พองขน แต่พอปลายเดือนมีนาคม 2565 ราหูทับดวงเมือง ทั้งดาวพุธ ดาวอาทิตย์ ย้ายเข้าสู่ราศีมีน เป็นอริกับดวงเมือง ทำให้เสือหงุดหงิด กระโชกโฮกฮาก เจรจากันทางการเมืองไม่ค่อยจะลงรอย แม้จะกินข้าว สานสัมพันธ์กันกับวงโน้น วงนี้ตามวิถีของดาวพุธก็กระโดกกระเดก โยกเยกกันไปมาอย่างนี้แหละ จนถึงปลายเดือนพฤษภาคม เสือจะถูกล่อเข้าถ้ำ แถมติดกับดักอีกต่างหากกลายเป็นเสือติดจั่น จะขยับก็เจ็บ จะดิ้นก็ปวด เพราะอิทธิพลของราหู และดาวอริทั้งหลายที่กลายเป็นเสือซุ่ม โดดเข้าขยุ่ม หวังขย่ำ ให้ขมำกันไปข้างหนึ่ง ดาวราหูนั้นเป็นดาวลับ ลวงพราง ไอ้ที่เห็นว่าใช่ ความจริงไม่ใช่ ที่บอกว่าปึก ความจริงน่ะแป๊ก ทั้งหลอกทั้งลวง จนกระทั่งติดกับดัก ราหูตัวนี้มันแสบลึกแสบร้อน ทำเอาเจ็บปวดรวดร้าว นายวันชัยระบุอีกว่าตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 เมื่อได้ยื่นอภิปราย ไม่ไว้วางใจแล้วจะยุบสภาไม่ได้ ติดกับดัก ปักลงทันที หากเลือกจึงมีอยู่3หนทางเท่านั้นคือ 1 พอรู้ว่าจะยื่นญัตติแล้วไม่แน่ใจในความปึกของพรรคร่วมก็ชิงยุบสภาเสียก่อน เรียกว่าตัดไฟแต่ต้นลม มาด้วยกันก็ไปด้วยกัน 2 เมื่อยื่นญัตติแล้ว ในระหว่างนั้นชักไม่แน่ใจในเสียง ขืนเดินต่อไปก็ตายคาสนามรบ ศพไม่สวยแน่ ทางเลือกก็มีอยู่ทางเดียว คือลาออก และ 3 มั่นใจในเสียง และเมื่อยื่นญัตติแล้ว กว่าจะถึงวันอภิปรายก็ใช้เวลากันเป็นเดือนหรือหลายเดือน ทีนี้แหละ ดาวอริแต่ละดวง ทางพรรคใหญ่พรรคเล็ก จะออกฤทธิ์ออกเดชกันเต็มที่ คุมเสียงได้ก็ไปรอด คุมเสียงไม่ได้ก็วอดวาย ทั้ง3ทางนั้นมีความเป็นไปได้ทั้งนั้นน่ะ อย่างที่บอกดาวราหูเป็นเรื่องลับ ลวงพราง คาดไม่ถึง ลึกลับซับซ้อน ซ่อนเงื่อนซ่อนกล พร้อมที่จะเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น มฤตยูกำลังจะไป ราหูกำลังมา อย่ากระพริบตา นายวันชัยระบุ ความคืบหน้าล่าสุด ซวยแล้ว ประชาธิปัตย์เลือดไหลไม่หยุด เดือนมีนาคมลาออกไปแล้ว 4 คน เอกนัฏอภิชัย ไพรพจนารส ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการที่พรรคประชาธิปัตย์มีผู้ยื่นลาออกจากสมาชิกในช่วงเดือนนี้ นั้นมีนอกจากกรณีของนายอภิชัย เตชะอุบล อดีตสสบัญชีรายชื่อ และนายเอกนัฏพร้อมพันธ์ อดีตสสกรุงเทพมหานคร และอดีตแกนนำกปปส.แล้วปรากฏว่ายังมีนายไพร พัฒโน อดีตนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ และอดีตสสจังหวัดสงขลา พรรคประชาธิปัตย์ ได้เปิดเผยผ่านทาง Facebook เพจ ทีมดร.ไพร แจ้งการยื่นหนังสือลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์แล้ว ซึ่งลงวันที่ 11 มีนาคม 2565 ทั้งนี้มีกระแสข่าวว่านายไพรไปร่วมงานสังกัดพรรคเศรษฐกิจไทยที่มีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสจังหวัดพะเยา พรรคเศรษฐกิจไทยเป็นแกนนำ โดยในสมัยที่ร้อยเอกธรรมนัสเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ได้เคยแต่งตั้งให้นายไพร ให้เป็นหนึ่งในคณะทำงานที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยเกษตร นอกจากนี้ มีนางพจนาถ แก้วผลึก อดีตสสชลบุรีได้ยื่นใบลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้ว เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 แต่เข้าระบบเมื่อ 10 มีนาคม ซึ่งนางพจนาถ เคยได้รับชัยชนะด้วยคะแนนมากเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดชลบุรีในการเลือกตั้งสสเมื่อปี 2550 แต่กลับพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งสสเมื่อปี 62 ความคืบหน้าล่าสุด อนุทินลั่นพร้อมสู้ในชั้นศาล ดวลศรีสุวรรณปมซื้อยาฟาวิ วัดศักดิ์ศรีคนทำงานจริง 18 มีนาคมที่ทำเนียบรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่การประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 หรือสบค ไม่ได้หารือการผ่อนคลายมาตรการสถานบันเทิงว่าตนไม่ได้เข้าร่วมประชุมสบคชุดใหญ่เนื่องจากติดภารกิจงาน วันอาสาสมัคร สาธารณสุขแห่งชาติประจำปี 2565 ของกระทรวงสาธารณสุขขอให้ไปถามรายละเอียดจากนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุขและนายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์ อธิบดีกรมควบคุมโรค ซึ่งตนนั้นยังไม่ได้รับรายงานเรื่องนี้ เมื่อถามถึงกรณีนายศรีสุวรรณจรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ยื่นศาลปกครองกลางฟ้องนายอนุทินชาญวีรกูล ปลัดกระทรวงสาธารณสุข อธิบดีกรมการแพทย์ และเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ฐานใช้ดุลยพินิจโดยมิชอบในการผลักดันการซื้อ จัดหายา ฟาวิพิลาเวีย เพิ่มเติมแบบไม่หยุดหย่อน ทั้งที่ยาดังกล่าว ประเทศผู้ผลิตนั้นยังไม่อนุมัติให้ใช้ เพราะอาจไม่ปลอดภัยต่อผู้บริโภค นายอนุทินกล่าวว่า ภายในกระทรวง คงไม่ต้องพูดคุยอะไรกันมากถึงเรื่องดังกล่าว เพราะทุกคนทำงานกันอย่างทุ่มเท มีเจตนาดี และต้องการให้ประชาชนทุกคนหายป่วยจากทุกโรค เมื่อถามว่าการถูกฟ้องร้องกล่าวรูดเช่นนี้น่ะจะทำให้งานของกระทรวงสาธารณสุขสะดุดหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าก็ให้ประชาชนเป็นคนตัดสิน และให้ศาลตัดสิน ส่วนเราน่ะ หากจำเป็นต้องไปให้การนั้น ให้ถ้อยคำก็ถือเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม ซึ่งก็ดีเหมือนกันนะ เพราะประชาชนจะได้รู้ว่าคนทำงานกับคนที่ไม่ทำงานมันแตกต่างกันอย่างไร ศักดิ์ศรีของคนอยู่ที่ผลของงาน เมื่อถามว่า ในแต่ละรอบน่ะกระทรวงสาธารณสุขพิจารณาการสั่งซื้อยาฟาวิพิลาเวียอย่างไรบ้าง นายอนุทินกล่าวว่าเรื่องนี้น่ะ ขอให้ไปถามนายแพทย์เกียรติภูมิ